สวัสดีครับพบกับ HMD Skyline จาก HMD หรือ Nokia เดิมนั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่วางจำหน่ายในไทยนะครับ ผ่าน Nokia Global Store นะ อันนี้เดี๋ยวอธิบายทีหลังละว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ถึงไม่ขายตามหน้าร้านบ้านเรานะครับ ต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะ จุดขายของเขาคือเรื่อง Body Design ที่นำแรงบันดาลใจจาก Nokia N8 N9 อะไรอย่างนี้นะครับ มา repack ใหม่ใน Body ที่เรียกว่าสวยงามโดดเด่นนะครับ สเปคที่ดีกว่าเดิมนะ แม้ว่าสเปคเองอาจจะเป็นแบบ mid-tier เฉยๆนะครับ Snapdragon 7s Gen 2 RAM 12 GB อะไรอย่างนี้นะครับ แต่อ่ะโอเค เรื่องของการใช้งานต่างผมว่ามันก็ cover basic function ต่างๆ ครบนะครับ เล่นเกมได้หน่อยนึง สามารถตัดต่อทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ แบบ basic ได้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดู body กันก่อนละกันนะสำหรับ body เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่ ออกแบบได้แบบ สะใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะ body ของโลหะเนี่ย คือมันเป็น unibody ที่ แข็งแกร่งงานดีมากๆนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ซึ่งด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มเป็นปุ่ม shortcut นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะ มันเป็นปุ่ม shortcut ที่เอาไว้กดปุ่มลัดนั่นเองนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อก็คือ USB Type C นะครับลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างนะครับ แล้วก็มีตรงนี้มันเป็นคล้ายๆตัวรู น็อตนะครับ สามารถไขออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนแบตหรือซ่อมเครื่องได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็น รุ่นที่เขาเน้นขายจุดนี้โดยเฉพาะสำหรับ HMD รุ่นหลังๆมานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มกด power ธรรมดานะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับฝาหลังเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 สีนะครับ สีที่ผมถืออยู่คือสีชมพู ชมพู ชมพูจริงๆนะครับ แล้วก็กล้องหลักความละเอียดที่ 108 ล้านพิกเซล มี OIS นะครับ แล้วก็มี Ultra Wide ที่ 13 ล้านเนาะ เป็นแบบ Auto Focus ถ่าย macro ได้นั่นเองนะครับ ระบบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเหมือนกับรุ่นล่างเลยอย่าง Pulse Plus Pulse Pro นะครับ รุ่นอื่นๆของ HMD เขาจะมีจุดเด่นแบบนี้ครับ คือมันเป็นกึ่งๆ Pure Android เนาะ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะเห็นว่ามันแทบไม่มีอะไรเลยแทบไม่มีตัวเขาเรียกว่า bloatware เนาะ ถ้า แบรนด์อื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นแบบโอ้ยซอฟต์แวร์ตัวนู้นตัวนี้เยอะแยะเลยแบบเปิดมาก็พลึบแล้วนะครับ แต่ HMD มัน clean มากๆครับเขาจะมีแค่Google Service นะครับที่ลงมาให้ แล้วก็มี Service ของ HMD นิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยคุณสามารถโหลดผ่านตัว Play Store ได้เลยนะครับ ก็อยากลงอะไรก็ลงนะครับ สามารถลงผ่าน Play Store ได้ตามปกติ เช่นเดียวกับเมนูการใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างจะ basic มากๆนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็รองรับ 5G ตามปกตินะครับ รองรับ Wi-Fi อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ ประมาณนี้ก็คือใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ แบต 4,600 แรม 12 GB นะครับ ความจุ 256 GB ก็ขายอยู่เวอร์ชันเดียวเลยนะครับ นี่ ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็เรื่องของการตั้งค่าอื่นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มันก็คือ Android ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแอปนะ คือจริงๆอ่ะลูกเล่นอ่ะมันแทบไม่มีอะไรเลย ซึ่งในความไม่มีอะไรเนี่ยมันมีข้อดีคือมัน clean มัน clean มากๆนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้ อย่างเนี้ยมันจะเป็น custom button ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็ มีอะไรอีก มี gesture นะครับ ก็เป็น gesture พื้นฐานนะ สามารถ double tap ทำอะไรต่างๆ ได้ตามปกติเลย แล้วก็มีอัปเดต ซึ่งอัปเดตเนี่ยเขาการันตีให้ 2 เวอร์ชันนะครับ ก็คือถึง Android 16 เลย แต่การอัปเดตอาจจะไม่ได้มาทีอะไรเวอร์วังอลังการมากนะครับ เรื่องของการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าทำได้ดีนะ คือ ก็เล่น Face เล่นโซเชียล เล่น TikTok อะไรได้ตามปกตินะครับ หรือเทรดหุ้นคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยเราก็สามารถดูกราฟดูอะไรต่างๆ ผ่าน ตัวหน้าจอได้เลย ซึ่งหน้าจอเนี่ยขนาดก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย โดยรวมก็สามารถดูวิดีโออะไรต่างๆ ได้นะครับ จะเป็น Netflix YouTube อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถ ดูได้แบบ 2K ได้แบบสบายๆ แล้วก็สวยด้วยโดยกล้องตัวนี้มากับกล้องความละเอียดที่ 108 ล้านพิกเซลนะ เซนเซอร์ก็เป็น HM6 ที่ใช้มาในสารพัดแบรนด์เลยนะครับ ก็เป็นเซนเซอร์ที่สหกรณ์รุ่นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มีultra wide ที่ 13 ล้านพิกเซล ก็สามารถถ่าย auto focus ถ่าย macro ได้เนาะ สามารถทำ crop zoom ได้สูงสุดที่ 4 เท่าครับ โดยระยะที่หวังผลได้คือ 3 เท่านะ ก็ถือว่าประมวลผลออกมาได้ดีนะครับ นี่จริงๆ 4 เท่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่า Pro Process ออกมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเลย เรื่องของวิดีโอก็สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมนะครับ หรือ 1060p ที่ 60 นะครับ ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานละกันนะครับ แล้วก็มีตัวระบบกันสั่นอะไรก็ว่าไป รวมถึงโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมดถ่าย Astro Photo ก็คือเป็นถ่ายดาวนะครับ มี Dual Sight มีโหมด Pro ต่างๆอ่ะ ก็จะมีตามมาตรฐานที่ควรจะมีนะ ส่วน Portrait เองก็สามารถถ่ายแบบ 2x ได้ก็คือเป็นเทียบเท่า 50 นะครับ อันนี้ระยะอาจจะไม่ได้มันก็จะเลยไม่ค่อยโฟกัสดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่ลายน้ำได้ตามปกติ ดูโทนภาพที่ได้เนี่ยจะเป็น feel แบบ natural tone เลยก็คือไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากนักนะครับ คือเหมือนเราสั่งข้าวมาเราก็เหยาะน้ำปลานิดนึงแล้วกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็คือถ่ายในแบบกลางวันปกติถ่ายอาหารอย่างนี้นะครับ ถ่ายสเต็กนี่ มันก็เก็บรายละเอียดได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ คือก็ไม่ได้แย่นะ แล้วเอามาแต่งต่อมาดึงต่อได้ตามต้องการด้วยนะครับนี่ ผมว่า กล้องกลางวันของ HMD Skyline เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ อย่างไรก็ดีก็จะมีเรื่องของPortrait ที่นิดนึงนะครับ คือนางเติม HDR ที่โหดสัตว์นะครับ แล้วก็เรื่องของความเบลอต่างๆ มันก็จะดูแบบนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยสวยอะนะ ก็อย่างไรก็ดีเรื่องของ Portrait เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เน้นมากอยู่แล้วนะครับดูส่วนด้านการซูมเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะ เราทำ lossless ที่ 3 เท่า 4 เท่าได้นะครับ โดยที่ไม่ได้เสียรายละเอียดอะไรมากนักนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ คือรวมๆของกล้อง HMD Skyline ก็อยู่ในเกณฑ์ที่อ่ะประมาณสัก 7 เต็ม 10 อะไรประมาณนี้ละกัน ด้าน AnTuTu นะครับ test ได้ประมาณ 600,000 บวกลบนะครับคะแนนเนี่ยอาจจะไม่สูงเพราะว่าตัวนี้ใช้ Snapdragon 7s Gen 2 นะก็เป็นชิปที่เรียกว่าระดับกลางๆแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของ Storage ใช้ UFS 2.2 ครับก็นะกลางๆแล้วกันนะครับคือก็ไม่ได้หวือหวามาก มาสรุปเลยกับ HMD Skyline นะครับ ซึ่งโดยรวมเท่าที่เล่นเนี่ยก็เป็นมือถือที่สเปคกลางๆแล้วกันนะครับ ที่ขายในราคาหมื่นกว่าบาทถ้าเรามองมิติแง่ของสเปคเรื่องของความคุ้มค่า รุ่นนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสเปคดีกว่านี้ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ แต่มันเด่นเพราะอะไร มันเด่นเพราะความเป็น HMD กับเรื่องของดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆนะครับ คือ เมื่อเห็นแล้วเมื่อสัมผัสแล้วคุณจะคิดถึง Nokia N8 N9 เดิมเลยที่ทำ body ออกมาได้ดีจริงๆนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยมันถูกปรับมาเพื่อใช้งานในชีวิต นักปัจจุบันนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ทั้งรองรับ 5G จอสวยนะครับ ความจุเยอะขึ้น กล้องถ่ายได้โอเคกลางๆ อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ เล่นเกมใช้งานทั่วไปได้สบายๆนะครับ ในงบประมาณแบบหมื่นนิดๆก็ไม่ได้แพงอะไรมากนักนะครับ ซึ่งส่วนตัวที่ผมชอบก็คือเรื่องของ body นี่แหละ แล้วก็เรื่องของความซ่อมง่ายนะครับ ไขน็อตออกมาทำตามขั้นตอนจบนะครับ ก็คือเรื่องของการสั่ง kit อาจจะมีพวกแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยสั่งจากเมืองนอกอีกทีนะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของสีสัน body ที่โดดเด่นนะครับแป้นมาเลยนะครับ แล้วก็มีให้เลือกถึง 3 สีสันด้วยกันอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถซื้อได้ผ่าน Nokia Global Store นะครับ Nokia Global Store เนี่ยเป็นสต็อก global แล้วกันส่งมาจากฮ่องกงส่งมาจากจีนนะครับ ได้ประกัน 1 ปีปกติ แต่เข้าศูนย์ไทยไม่ได้นะครับ ต้องติดต่อทางร้านและให้เขาเคลม ส่งขั้นตอนการเคลมมาอีกทีนะครับ แต่เขาก็ฝากให้เมืองไทยโปรโมทให้นะก็แปลกดีเหมือนกันนะ อย่างไรก็ดีตัวนี้สามารถใช้งานภาษาไทยได้ มีเป็น ROM Global อัปเดตตามปกติได้ถึง Android 16 เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจกดซื้อตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ